สวัสดีค่ะโตโต้กำลังทำอะไรคะทุกคนค่ะโตโต้กำลังจะยำผลไม้รวมค่ะมีอะไรบ้างค่ะ มีบลูเบอรี่สตรอเบอรี่กีวี แล้วก็ราสเบอรี่นะคะ ราสเบอรี่กับองุ่นด้วยค่ะองุ่นดำนะคะทุกคนค่ะองุ่นสีม่วงนะคะ มาค่ะมา เตรียมน้ำยำไว้แล้วค่ะมีน้ำปลาน้ำปลาร้าน้ำตาลผงชูรสแค่นั้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ พริกป่นค่ะ นี่แหละค่ะตำเตรียมใส่นี่ไว้แล้วค่ะไม่เยอะมากค่ะ มายำด้วยกันเลยค่ะใช้มือกวาดลงไปเลยค่ะมา ใครอยากแซ่บมากแซ่บน้อยก็จัดลงไปเลยนะคะ มาค่ะ พี่น้องขาทีนี้เราก็ยำเลยค่ะคนคลุกคลิกกับน้ำยำลงไปเลยค่ะ น้ำตาลก็ตัดไปหน่อยนึง ผงชูรสก็แล้วแต่ใครชอบนัวมากนัวน้อยก็ใส่ลงไปนะครับพี่น้องขา การทำอาหารสูตรใครก็สูตรมันไม่ตายตัวค่ะ แซบใครแซบมันแซบฉันไม่เกี่ยวกับผู้ใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็ ลงจานนี้เลยค่ะคลุกคลิกเรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็เราค่อยมาแซ่บมานัวด้วยกันค่ะ หน้าตาก็ดีอยู่หรอกค่ะรสชาติค่อยว่ากันเนาะเอาหน้าตาไว้ก่อนค่ะ มาค่ะ มาแซ่บมานัวกับโตโต้เลยค่ะผลไม้รวมกับรวมวิตามินซีหน่อยหนึ่งนะคะ ช่วงนี้โรค ระบาดต่างๆโรคไข้หวัดต่างๆวิตามินซีช่วยได้ค่ะมาแซ่บกับโตโต้เลยจ้าทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะพบกับช่องเทยไทยนอนแลนพาเลาะพากินอีกแล้วจ้า หลังจากยำเสร็จแล้วเราก็มากันเลยค่ะมาเติมวิตามินซีให้ร่างกายกันเลยนะคะพี่น้องค่ะ มาค่ะ นั่งกินที่ครัวนี้เลย มาแซ่บมานัวกับโตโต้เลยนะจ๊ะ อร่อยดูอยู่ค่ะ ปลาร้าหน่อยหนึ่งน้ำปลาหน่อยหนึ่งน้ำตาลผงชูรสแล้วก็พริกป่นแค่นั้นนะคะ เครื่องยำของโตโต้ค่ะ ความเปรี้ยวก็ความเปรี้ยวของผลไม้เลยค่ะ กีวีค่ะสตรอเบอรี่ องุ่นค่ะ อาหารว่างอาหารกลางวันก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ ช่วงนี้โรคระบาดเยอะโรคหวัดโรคอะไรเยอะเราก็เติมวิตามินซีให้แก่ร่างกายค่ะพี่น้องค่ะ หวานหวานอมเปรี้ยวอมหวานพอดีพอดีค่ะ ราสเบอร์รี่ว่าสันมา ลูกเล็กก็บลูเบอร์รี่ค่ะ เพิ่มวิตามินซีให้แก่ร่างกายหน่อยหนึ่งเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ